วันนี้เราพาเข้ามาดูสวน ข้างโรงเรียนเด่นวัวราชรังสรรค์นะครับนี่ เริ่มจะมีติดเม็ดอย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาฉีดยานะป้องกันเชื้อรา นะครับป้องกันหนอน นะรอบนี้ผมผมก็ยังฉีดเป็นอ่าเป็นรอบผ่าดอกอยู่นะครับเพราะว่าส่วนส่วนหนึ่งมันจะเป็นเป็นดอกอย่างนี้อยู่นะครับนี่เป็นเป็นดอก แบบอย่างเงี้ยมีดอกตูมบ้างดอกบานแล้วก็มีติดเม็ดบ้าง นะครับ แปลงนี้ ติดเม็ด ค่อนข้างดีเลยนะครับ ติดเม็ดดีมากเลย เนี่ยเราฉีดยาไปแล้ว สลัดแรงไม่ได้เดี๋ยวยาเข้าตา นี่ เนี่ยครับ ติดดีมากเลย แปลงนี้อยู่ข้างโรงเรียนเด่นวัวนะครับ เนี่ยมันเริ่มเริ่มจะสลัดดอกแบบนี้เป็นบางต้น แต่ข้างบนอ่ะข้างข้างบนยอดเนาะข้างข้างบน ด้านบนทรงพุ่มอ่ะมันเห็นติดเม็ดค่อนข้างเยอะแล้ว นะเดี๋ยวอีกสักเจ็ดวันเนี่ยเราก็น่าจะได้ล้างช่อนะครับ เนี่ยมันก็จะมีดอกแบบนี้อยู่ก็มีนะครับเนี่ย นะส่วนหนึ่ง คือเราเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้ นะฉีด ผ่าดอกไปก่อน นะ เนี่ยมันจะมีมันจะมีเอ่อดอกแบบเพิ่งติดมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับ นะ ป้องกันไว้ ป้องกันไม่ให้เขาหลุดร่วงนะครับทากาวไว้ นะสูตรทากาว นี่ดอกแบบนี้ก็มีนะครับ ต้นนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะใต้ต้นสัก นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันยังเป็นดอกบานเนี่ยอย่างเงี้ยยังเยอะอยู่นะครับอย่างเงี้ย นะครับ ลักษณะนี้ยังเยอะอยู่ สลัดดูได้ สลัดแรงไม่ได้เดี๋ยวยาเข้าตานะเพิ่งฉีดไป นี่ มันกำลังติดเม็ดเล็กๆเต็มเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้ นะ ก็ ทำสารน่าจะประมาณ ปลายพฤษภานะครับผมจำวันที่ไม่ได้ นะประมาณปลายปลายพฤษภานี่แหละเนี่ยมันเริ่มเริ่มติดเม็ด เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับย้อนแสงไหม
ย้อนนิดนึง
เนี่ยครับ ก็เริ่มเห็นติดเยอะแล้วนะ ต้นเขาค่อนข้างที่จะ อายุเยอะนะ แต่ว่าทรงพุ่มทรงพุ่มไม่ไม่ใหญ่ ทรงพุ่มเขาเหมือนกับว่าน่าจะเคยโดนแต่งสาวมาบ้าง นะครับ เคยโดนแต่งสาวมาบ้างก็ทรงพุ่มจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลำไยรุ่นนี้ นะก็จะ
ยังมีดอก
อ่าก็ยังมีดอกแบบนี้
ผสมอยู่
อยู่ บ้างนะครับ เราก็ฉีดผ่าดอกไปก่อนรอบนี้นะ เดี๋ยวรอบหน้าคิดว่าน่าจะได้ปรับโครงสร้างแล้วนะครับ เดี๋ยว นะเราก็มาอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับแปลงนี้นะรุ่นน่าจะรุ่นใกล้เคียงกับสวนของผมเองนะครับ ของผมมันรุ่น ยี่สิบสอง พฤษภาน่าจะฉีดใกล้ๆกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็รุ่นเดียวกันเลย นะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ยังเป็นสูตรผ่าดอกผ่าดอกอยู่ เดี๋ยว ใช้ตัวไหนบ้างเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย